คุณเคยใช่ไหม ไม่ได้ดีทำดีเท่าไรก็ดันคนเลวและเหยียดใส่ตัวคุณกับผมก็เหมือนกันมือมันไม่แพงเอาส้นตีนราน้ำอีกคนแซบตั้งเยอะเลยได้ใจใครมันขาดคอจะเจอต่อมันชิ้นใหญ่คนดีอย่างเราไม่ท้อใจทำดีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย งานการอย่างเยอะมันไม่ทำคนดีๆริษยาแถมด่าใส่ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ได้ทำคนด่าตำนานเพียงเงียบงามความคมขืนจงจำเอาไว้อย่าให้มันได้ใจพลังจากใจจะพวกเราจะเผากลับความดีเท่านั้น ชนะมันทำดีไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ใส่ร้าย ป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้เพย Mm, yeah, you, ooh, you, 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 yeah. Oh, oh, one, two, three, motherfucker. ทำดีไม่ได้ดีทำยังไงดี ทำดีไม่ได้ดีทำยังไงดีทำดีไม่ได้ดีทำยังไงดีทำดีไม่ได้ดีทำยังไงดี ทำดีไม่ได้ดี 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 ใส่ร้ายป้ายสีพวกเราเอาถึงตาย บอกไว้เลยไม่ยอมใส่ร้ายป้ายสีพวกเราจนวอดวาย บอกไว้เลยไม่ยอมแพ้พ่าย